ครับสวัสดีครับวันนี้ขอนำเอาความรู้เกี่ยวกับการลบรอย ที่เกิดจากพลาสเตอร์ยานะพลาสเตอร์ปิดแผล เวลาเราใช้พลาสเตอร์ยาพลาสเตอร์ปิดแผลเนี่ยมันจะมีเป็นยางติดอยู่ ตรงรอบๆแผลนะครับ วิธีการที่จะ เอารอยนี้ออกหรือว่าลบรอยนี้ออกเราก็สามารถที่จะใช้ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ เราใช้ สำลีนะครับ ใช้สำลีลักษณะแบบนี้ ชุบด้วยน้ำมันมะพร้าวแล้วก็มาทาตรงบริเวณที่ มีรอย ที่เกิดจากพลาสเตอร์ยานะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สัก สี่ห้า นาทีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้สำลีที่ยังไม่ ชุบ ด้วยน้ำมันนะ สำลีที่แห้งๆนะมาเช็ด มาขัดตรงบริเวณที่เป็นรอยออก ยางที่มันติดอยู่รอบๆแผลมันก็จะออกได้โดยง่ายนะครับ แล้วก็ถ้ามันยังไม่ออกหมดเราก็สามารถที่จะทำซ้ำแบบเดิมได้นะครับจนกระทั่งว่ารอยนี่ออกหมด หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ